สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับ Tabulator นะครับ ใน อี พี ที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำในเรื่องของ Sweet Alert กันนะครับ เวลาที่มีการกดปุ่ม delete หรือว่าปุ่มลบนี้นะครับ คลิกลบแบบนี้ปกติมันจะเป็น JavaScript Alert นะครับ เป็น confirm ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วมันไม่ค่อยจะดูน่าดูเท่าไหร่นะครับ ในการทำเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำเป็น Sweet Alert แทนนะครับ ในการยืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ให้เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Sweet Alert นะครับ พิมพ์คำว่า Sweet Alert นะครับ จากนั้นนะครับไปที่เว็บนี้เลยนะครับ Sweet Alert two a Beautiful Responsive นะครับ มาที่เว็บนี้ จากนั้นไปที่ Installation นะครับ เมนูนี้ด้านซ้ายมือนี้นะครับ แล้วก็มา Copy นะครับ โค้ดบรรทัดนี้เลยนะครับ คลิกขวาคัดลอกสคริปต์มา มาที่โค้ดของเรานะครับ มาที่ไฟล์ index ครับ แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ ตรงก่อน slash body เนี่ยนะครับ ก่อน slash body มันจะมี slash script อยู่ แล้วก็วางสคริปต์ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเลื่อนมาตรงคำสั่งเดิมของเรานะครับ ตอนที่จะมีการลบนี่นะครับ ประมาณบรรทัดที่ หนึ่งร้อย นิดๆนี่นะครับ มันจะเป็น title ลบข้อมูลนะครับ formatter นะครับ ตรงนี้สำคัญคือ if confirm นี่ครับ if confirm แล้วก็ปีกาเปิดปิด cell the get row นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ sweet alert แทนตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็จะทำการคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับกด control slash ไว้นะครับ ในช่วงนี้นะครับเตะตัวนี้ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะพิมพ์คำสั่งนะครับ sweet alert ขึ้นมานะครับ พิมพ์เองก็ได้นะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆเราจะจำคำสั่งได้เองนะครับ ตัว S ใหญ่นะครับ แล้วก็ W A L นะครับ swal fire นะครับ F I R E แบบนี้นะครับ จากนั้นก็วงเล็บเปิดปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ปีกาเปิดปิดนะครับ ใส่ฟังก์ชันเข้าไปภายในนี้นะครับ กด enter ลงมาแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ เวลาที่มันมี Sweet Alert ขึ้นมานะครับ เราอยากให้มันมีข้อความขึ้นมาให้พิมพ์คำว่า title นะครับ title แบบนี้นะครับ เพราะมันเป็นตัวตัวแปรแบบ object นะครับ title colon อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับ ข้อความที่เราต้องการจะให้ปรากฏนะครับ จะใส่ single quote หรือ double quote ก็ได้นะครับ ผมจะใช้คำว่าท่านต้องการนะครับ หรือเอาคำนี้มาเลยก็ได้นะครับนี่คุณต้องการจะลบนี่นะครับใช่หรือไม่เนี่ยนะครับ Ctrl C มาเลยนะครับอ่า Ctrl V เลยลงไปนะครับ จากนั้นนะครับใส่คอมมานะครับใส่เครื่องหมายคอมมาเพื่อจะขึ้นนะครับ value ตัวถัดไปนะครับ ในที่นี้ผมจะให้มันโชว์นะครับ S H O W show cancel นะครับก็คือถ้า ถ้าไม่ทำก็ยกเลิกด้วยได้ด้วยนะครับ cancel นะครับ show cancel button นะครับ button แล้วก็ colon วรรค true นะครับเป็นจริงนะครับก็คอมมานะครับ จากนั้นก็ ข้อความที่อยู่ในปุ่ม cancel เนี่ยนะครับผมก็จะใช้คำว่า cancel นะครับ button นะครับ button text text นะครับ เมื่อมันโชว์ปุ่ม cancel ขึ้นมา มันก็จะมีคำว่า cancel นะครับ แต่เราอยากเป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็จะใช้คำว่า cancel button text นะครับ colon นะครับ ให้มันเป็นข้อความคำว่ายกเลิกเนี่ยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่ายกเลิกเข้าไปแทนนะครับ จากนั้นนะครับใส่เครื่องหมายคอมมาอีกครับ บรรทัดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นปุ่มยืนยันนะครับ ก็คือ confirm นะครับ confirm F I R M นะครับ แล้วก็ button text นะครับ ให้ปุ่มยืนยันนะครับ แสดงข้อความว่านะครับใช่นะครับ ยืนยันที่จะลบนะโอเคใช่ single quote นะครับ แล้วก็ใช่แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ เเราจะมาทดสอบตัวนี้ดูก่อนนะครับ ว่ามันขึ้นปุ่มตามที่เราต้องการไหมอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมคอมเมนต์ confirm ตัวนี้ไว้ให้มันมาโชว์ Sweet Alert Confirm แทนนะครับ ก็มา refresh ดูก่อนครับ ว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ จากนั้นลองคลิกไปที่ปุ่มลบข้อมูลดูนะครับ คลิก อ่าโอเค คุณต้องการลบข้อมูลแถวที่เลือกนี้ใช่หรือไม่ อ้าวทำไมปุ่ม cancel ไม่โชว์เดี๋ยวนะ พิมพ์อะไรผิดนะครับ C A N อ๋อ cancel นะครับ ไม่ใช่ C L E C E L นะครับ cancel นะครับ พิมพ์ผิดนะครับ นี่ผิดทุกคลิปเลยนะครับ <laughs> นะครับ ผิดเป็นครูนะครับเราก็จะรู้วิธีแก้นะครับ ว่าผิดตรงไหนแก้ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ปึ้ง อ่า มาแล้วนะครับ คุณต้องการที่จะลบแถวนี้ใช่ไหม ใช่กับ cancel อ่า มันต้องเป็นคำว่าไม่ใช่สิ ก็แสดงว่า cancel cancel เนี่ยนะครับ ผมพิมพ์ผิด cancel นะครับ พิมพ์ผิดสองที่นะครับ บันทึกนะครับ บันทึกแล้วลอง refresh ใหม่ครับ ในการพัฒนาโค้ดก็ทำแบบนี้ก็คือค่อยๆนะครับ ค่อยๆพัฒนาไปทีละจุดนะครับ ไม่ใช่รวดเดียวแล้วจบเสร็จนะครับ อ่าโอเค ใช่กับยกเลิกนะครับ หรือจะใช้คำว่าไม่ใช่ก็ก็แล้วแต่นะครับอ่าผมจะใช้คำว่าใช่กับยกเลิกนะครับ พอเราได้นะครับ Sweet Alert ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ายกเลิกนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่มีการลบ สมชายก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> นะครับ แต่ทีนี้ถ้านะครับ ถ้าใช่ล่ะ เราจะให้มันไปลบนะครับ เราจะทำยังไงต่อนะครับนะฮะเนี่ยเวลามันจะลบมันจะต้องไป cell get row delete นะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ ใช้คำว่า dot then นะครับ dot then t h e n ขึ้นมานะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันลงไปนะครับ ฟังก์ชันแบบ arrow key เนาะก็คือนะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ เครื่องหมายเท่ากับมากกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปีกาเปิดปิดนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะให้มันทำงาน เคาะ enter ลงมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตั้งชื่อฟังก์ชันอะไรก็ได้ขึ้นมานะครับ เช่น result นะครับ result sult นะครับเป็นฟังก์ชันชื่อว่า result นะครับ และเราก็มาเขียน if ตรวจสอบนะครับ if นะครับ รูปแบบของ if ก็ if วงเล็บเปิดปิดนะครับ เอา cursor ออกมาก็ปีกาเปิดปิดให้มันทำอะไรในในปีกานี้นะ แล้วเราก็เอาคำว่า result นี่แหละนะครับมาเช็คนะครับ ตรงนี้นะครับ if result นะครับ dot is นะครับ confirm นะครับยืนยันก็คือ confirm นะครับ f i r m e d นะครับ confirmed นะฮะถ้า result dot is confirmed หมายความว่าถ้าปุ่มใช่เนี่ยนะครับโดนกดเมื่อไหร่ ก็แปลว่านะครับ is confirmed แล้วนะครับ เราก็เอาคำสั่งนี้มานะครับ ให้เซลล์ตรงนี้ทำงานนะครับ Ctrl C มานะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ ให้มันลบจริง ๆ แต่ถ้ายกเลิกก็ไม่ต้องลบอย่างนี้นะครับ อ่ะ มาดูผลลัพธ์กันครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ กดปุ่มบันทึก กด refresh ครับ กด refresh นะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมจะลบสมชายเหมือนเดิมนะครับ ลบสมชายเหมือนเดิมนะครับ คลิกนะครับอ่าตอนแรกยกเลิกก่อนอ่ายกเลิกนะครับ มาดูชีตครับ สมชาย ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ยังอยู่นะครับอ่าจากนั้นนะครับมานะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ใช่ละนะครับ ลบจริง ๆ แล้วนะ <laughs> ลบจริง ๆ แล้วนะ ใช่นี่นะครับ ตรงนี้ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สมชายหายไปแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับ ไปดูที่ชีตครับ ต้องหายไปด้วยนะ เรียบร้อยไหมครับนี่ ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หายไปแล้วนะครับ สมชายหายไปแล้วเหลือแค่ ไอ ดี ศูนย์สอง สามสี่ห้า เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับใช้ Sweet Alert นะครับใช้ Sweet Alert นะครับ ในการ confirm หรือว่ายืนยันนะครับเพื่อให้เว็บของเรานั้นมันดูว้าวขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับก็นะครับค่อยดู อี พี ถัดไปว่าเป็นอะไรนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ